น้องๆเหมียวเด็กๆเด็กวัดทั้งหลาย เด็กๆวัดทั้งหลายมารวมพลกันก่อนสิ หลวงปู่จะเช็คก่อนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่ อ่าออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวหลวงปู่จะแจ้งข่าวดีด้วยนะ ข่าวดีด้วย มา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 พร้อมๆกันแล้วยัง พร้อมๆกันแล้วยัง มาเร็วๆ วันนี้ช่วง นี้ฝนหยุดพัก เว้นวรรคนิดหนึ่ง ออกมาคุยกันหน่อยค่ะ มาคุยกันหน่อยครับ มา สนทนากันหน่อยครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับเอามาเร็วๆใครมาบ้างเดี๋ยวปู่เช็คชื่อก่อน แม่สี แม่ผสมสี สีทองใหญ่ ชาไข่มุก <laughs> ชาชามะนาววิ่งมาเร็วเลย ชามะนาว ชานม เอามาแล้วรายงานตัวรายงานตัว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า สีทองสีทองน้อย สายฟ้าสายฟ้าข้าวหอมข้าวหอม ใครมาอีกเร็วๆ ใครมารายงานตัว ชาลี แม่จำปีอยู่นี่ด้วยแม่จำปี แม่ลายน้อย ดังหางมน แม่สีน้ำสาวพุ่มพวง เจ้า <laughs> เจ้าวุ้นอ่อนเล่นกับสีน้ำแม่เนื้ออ่อนเด็กชายโชคดีใครอีกเร็วๆมาเร็ว ชายโชคดีใครอีกนะ สีน้ำสีน้ำน้อย น้องสายน้ำน้องสายน้ำ ใครนอนตรงโน้น อันนั้นน้องแม่เนื้อลาย ใครซุ่มอยู่ตรงนี้อ่าน้องสาย สายฟ้า มีสายฟ้าสายฝนสายน้ำ เอามาทางนี้เร็วๆมาทางนี้เร็วๆหลวงปู่จะ ให้ไปรู้จักกับสมาชิกใหม่เนาะ มีสมาชิกใหม่เข้ามา สองชีวิต สงสัยจะมาจาก สวนชาวบ้านนี่แหละ เพราะทางนี้ตอนนี้สวนถูกน้ำท่วมหมด เขามา ขออาศัยเราอยู่ด้วยกันเนาะให้พวกเราต้อนรับกันด้วยนะครับ มาแล้วมาต้อนรับกันแล้วมาต้อนรับกันแล้วสมาชิกใหม่ของเรา มาทางนี้เลยครับมีเมียมาเลยครับมาเลยมาเลย ครับด้านนี้เป็นน้องสมาชิกใหม่ คาดว่าคงจะหนีน้ำมา เพราะด้านนอก ที่เขาอยู่นั้น ด้านหลังที่เขาอยู่เป็นสวน สวนของชาวบ้าน สวนข้าวโพดสวนผัก ก็จะมีกระท่อมกระต๊อบอยู่นั่น คงเป็นแมวที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้นั่นแหละ ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ก็น้ำท่วม เขาก็มาเข้ามาในวัดมาขออาศัยอยู่กับพวกเหมียวเหมียวที่วัด ก็เหมียวเหมียวพวกเราก็ต้อนรับเขาด้วยนะครับ ต้อนรับเขาด้วยนะครับเขาอยู่ตรงนี้ สองชีวิตกำลังเป็นวัยรุ่นเลย กำลังวัยรุ่นเลยเนาะ เข้ามาอยู่กับพวกเราแล้ว ครับมาแล้วหลวงปู่มาแนะนำให้รู้จักกันเนาะ รู้จักกันไม่ต้องกวนกันนะครับไม่ต้องกวนกันตรงนี้ มาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่กันเนาะสมาชิกใหม่อยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความสามัคคีนะครับ ด้วยความรักด้วยความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันเพราะ เพราะโลกใบนี้ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง โลกใบนี้ ธรรมชาติ สร้างขึ้นมาให้เราพวกเราทั้งหลายอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันด้วยความรักด้วยความสามัคคีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ดังนั้นพวกเราทั้งหลาย จงมีเมตตา กรุณาปราณี ซึ่งกันและกัน ทั้งคนและสัตว์และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็น เป็นสัตว์โลกด้วยกันทั้งนั้นเนาะสัตว์โลกด้วยกันทั้งนั้นเกิดมาอยู่บนโลกนี้ก็เพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องจากกันไป แยกย้ายกันไป แล้วแต่บุญกรรมของใครครับ ถ้าเราทำกรรมดี บุญกุศลที่เราทำกรรมดีไว้ก็จะช่วยอำนวยอวยชัยให้เรามีความสุข ทั้งในชาตินี้ในปัจจุบันนี้ หรือแม้แต่ในสัมปรายภพ ถ้าเราดับขันธ์ ลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว คุณงามความดีของเราที่เราได้สร้างไว้ก็ยังคงปรากฏให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงอยู่ ดังนั้นเราจงเร่งสร้างความดี ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ และขอให้ความดีคุณงามความดีนั้นจงช่วยอำนวยอวยชัยให้กับพวกเรา และทุกๆคนจงมีความสุข ตลอดไปตลอดกาลสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้และ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง น้องสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่คะ อยู่อยู่นี่ด้วยกันนี่นะนะ อยู่ที่นี่มีความสุขดี เดี๋ยวหลวงปู่จะตั้งชื่อให้ใหม่ ตอนนี้ยัง ยังนึกชื่อไม่ได้เนาะ อยู่ด้วยกันไปก่อนนะครับ กันไปก่อนนะคะ ยังไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเลย เออหน้ามนจังเลยเนี่ย หน้ามน หน้าหน้ามน หน้ามนดีเนาะ เออหน้ามนน่ารักดีเนาะ ขอให้อยู่อยังมีความสุขนะคะ